วันนี้เราจะพาทุกคนไป 古北水镇ก็คือ เรียกว่าอะไรนะ The Great Water Town นะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ แล้วก็จะมีกำแพงเมืองจีนด้วย ถึงแล้วเราจะไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะถึงแล้ว โอ้โห ไม่หรอก แล้วผ่านตอนเย็นนี้ไปเราก็จะเป็นจีนแล้ว ว้าวว้าวว้าว
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังหาที่ ไปเช็คอิน
คนก็เยอะนะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็เหมือนแบบใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว พาทุกคนไปกันค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยนี่
ใช่ใช่ ใบไม้เริ่มมีรักระวัง อุ้ยมีคลอง จ้าไปจ้า อุ้ยตื่นเต้นมากที่รักชอบไหม คนก็แอบเยอะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่นี่ก็คือมาวันเดียวกลับมาเช้าเย็นกลับเพราะฉะนั้น ตอนกลางคืนจะเป็นของเรา ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่มา
ข้างในมีสตาร์บัคด้วยนะคะทุกคน จริงๆมันก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลตัวเมืองนะ แต่ว่า
เจริญมาก
ความเจริญก็คือมีความเข้าถึงนะ บอกก่อน ไม่ธรรมดาเด้อ คนเยอะ โอ้
นะ
ชอบน้ำอ่ะ
上下桥注意脚下台阶，靠右侧通过。
ถึงแล้วค่ะ คนแอบเยอะ แล้วก็ คือมันแบบสุดลูกหูลูกตานะทุกคน อยากนั่งเรือเหมือนกัน แต่ก็แอบแพงประมาณนึงนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ โดยที่มีหน้าดิฉันด้วยค่ะ ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวจะพาทุกคน เซอร์เวย์แถวๆนี้ ตอนนี้เราต้องไปหาอะไรกินก่อนนะจ๊ะ เราก็เข้าอุโมงค์มาแล้วจ้า ความแบบวันชาติจีนทุกคน มันก็จะประดับไปด้วยธงชาติจีน ของกินเต็มเลย หาอะไรกินแถวนี้เนาะ ไข่ล่มนะจ๊ะ เฮ้ยตรงนั้นก็สวยอ่ะ ร้อนอ่ะ อร่อย หิว กินอะไรก็อร่อย ไม่เป็นหรอ มันเหมือนเป็นไส้ผัก
หมู
หมู เก่ง เอาไว้ผูกหัวทางก็กินละ
ปักกิ่งเหรอ
แต่ว่ากลิ่นผักมันจะแรงหน่อย จีช่าย เอ้ยหุยเชียงช่าย โอ้ร้านทำผมมาก ร้านทำผมก็มี ข้างนอกมีขนมอีก เสร็จ
โอ้ข้างในข้างในข้างในมีร้านอาหารไปกินอันนี้ไหม
คืออะไรอ่ะ เขาบ้าเหรอ
ใช่
ได้
โอ้ร้านขายของฝาก ธรรมชาติมาก อยากนั่งเรือปะ เหมือนคลองเลยอะแบบ ชอบอะ น้ำสะอาดมาก ว้าว อุ้ยที่รักชุดจีน100 หยวน อ้าวออกพ่ออยู่ ตามหาพ่อ ขนมเอาไหมซื้อของฝาก สวยมากบอกเลย ชอบ ชอบความแบบมีการแบบขาย ข้างๆตามทางแบบเดินไปก็รู้สึกว่าไม่มีคนมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย คนก็เยอะนะแต่ก็ไม่เชิงที่แบบ อึดอัด ถือว่ามีพื้นที่ให้หายใจนะคะทุกคน นี่จ้าวันชาติจีนค่ะสะบุงสะบัด นี่ไหมขายชื่อเรียวอี
อร่อยนะอันเนี้ย
ไปไหม
หรือเปล่า
ไป
แซ่บได้
จบที่ร้านอาหารไต้หวันนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกันจ้า เออเปล่าหรอกมีร้านเดียวไม่ใช่อะไรไม่มีทางเลือก อุ้ยแมว น้องน่ารักอ่ะ จะถ่ายน้อง คน เราคือพักที่นี่ นี่นะคะ มีจุดรอรถด้วย นั่งไม่ซื้อมาไทย ไปกันจ้า
หลังจากที่ขึ้นมา ย่างหนอยุบหนอ ก้าวหนอยุบหนอ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น ขอบลง หวังว่าการจองที่นี่ วิวจะสวย จะไม่ทำให้เราผิดหวัง นะคะ โอเค เหนื่อยจริง เดี๋ยวถึงแล้วเราจะ เปิดโรงแรมให้ทุกคนดูนะคะ ยังมีอีกค่ะ
พระเจ้า โอ้ สู้จ้า บอกเลยว่าคนที่จะพักที่นี่ ต้องมีใจศรัทธามากพอนะคะ
อัดวิดีโอ
ว้าว นี่ก็จะเป็น ที่ที่เราพักนะคะ อยู่ในวัดกันเลยทีเดียว ห้องเราก็เป็นห้องแรกเลย ถ้าทุกคนฟังเสียงดีๆก็จะได้ยินเสียง <laughs> เหมือนเสียงสวดอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้ย มีความแบบ ไม่มีความกลัวสงบจิตสงบใจนะ อยู่ในนี้
一起聊。
ว้าว โอ้ อันนี้ก็คือ ห้องราคาเกือบ 5,000 นะคะทุกคน มุมจากหน้าต่างห้องเราจ้า บ่มีหยัง แต่ลมก็เย็นใช้ได้
ครับ
ได้ไป
เข้าได้ไหมอ่ะ
ได้ เข้าดิ ไป
ได้我们可以进
可以
可以啊。你看没有
เข้าไปเลย เดี๋ยวเขาเข้าไปไป
เข้าได้เหรอ可以进去对吧？
ได้ 可以进去吗？哦，谢谢。
哦好。
ก็เป็นวัดนะ ก็แบบ มีความ ได้ยินเสียงแบบเหมือนเขา เปิดเพลง สวดหรือเปล่า แล้วมีนะโมนะโมอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวเราไปรอข้างนอกเนาะ รู้สึกผิดเวลาที่อัดคลิป ลมเย็นมากเลยค่ะ ที่นี่
คือดีรู้สึกว่าแนะนำ เหมือนว่าห้อย คำอวยพร ปะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินต่อ บ๊ายบาย
นี่คือ บันไดที่เราต้องท่องไป ก้าวหนอ ยุบหนอ พองหนอ สักอะไรสักอย่าง เพื่อความ ศักดิ์สิทธิ์ในใจนะคะทุกคน เดินไปจ้ะ
ให้ดูทุกคน สวยมากทุกคน นี่คือรวมท่านหนึ่งค่ะ อายลืมธงชาติ เออว่ะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ป่ะ
จีนอยู่นู่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะ คือเส้นทาง ตอนเดินไปฉางเฉิง กำแพงเมืองจีน ก็จะเป็นแบบ คน แล้วก็ คน แต่ว่าระหว่างทางมันก็สวยอะแหละ มีโบสถ์ด้วยนะกูเป่ย พัช สะกดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไป ต่อเลยค่ะ
เทพารีนนะ
คนเยอะเนาะ <laughs> อุ้ยร้านนี้สวยมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะ ร้านนี้ โหสดชื่นมากค่ะทุกคนบอกเลยตรงนี้ คือแบบ อยากจะลงเรือนะแต่เรือก็ต่อแถวกันมาเป็น เพิ่งเดินไปแล้วกัน คือแบบน้ำใสมาก สุดจัดประหลัดบอกจ้า หลังจากที่เดินมานาน เฮ้ย มันต้องเป็นแพย่างแน่ๆเลยอะ เราดูก่อนนะมันคืออะไร
有什么
มีปลาหมึก ผลไม้ ในขณะที่เรามองอะไรย่างสักอย่าง แต่เราก็ดันได้ชานมเผือกมาแก้วหนึ่งจ้า เดี๋ยวมากินกัน <laughs> นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเล็งปิ้งย่างเอาไว้ แต่ได้ชานมเผือกมาแทน ร้อนด้วยนะ เดี๋ยวเรามากินกัน แกะก่อน นี่เปิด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  โอ้ย เป็นแบบหลอดไอ้นี่นะ รักโลก โอเค ชิมแล้วนะ ร้อนด้วย อุ้ย รสชาติมันเหมือน บัวลอยเผือก แต่เป็นเวอร์ชันน้ำ อร่อย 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 น่ารักอ่ะ น้องมาเป็นกลุ่มเลยอ่ะ น่ารัก กับกาบกับกาบ เห็นช้างเฉิงกันแล้วนู่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะ
ไงรุ่นน้องก็ถามว่าไปแวะลองร้อน
แต่ความจริง
ว่า
ไปถามคนในร้านดีกว่า
เหนือลงใต้อะครับ
ใกล้แล้วจ้า ชิดภูเขาแล้ว นี่เราใกล้ถึงความจริงแล้วค่ะ ที่ตอนเย็นคนเยอะมาก ไม่อยากจะเชื่อตอนวันเย็นขนาดไหน แต่เราก็หวังว่าตอนเย็นจะไม่มีใครขึ้นมากับเรานะจ๊ะ
กินป่ะขากลับอ่ะ
ได้ได้ได้
ใช่ครับถ้า
นี่คือบุคคลนะคะที่มารอต่อแถวซื้อตั๋ว ขึ้นฉางเฉิงจ้า ฝนก็ตก สภาพกลับบ้าน น่าเคียงเลยนะ นี่ก็คืออาหารของชาวมีนค่ะ นี่ขนมปังใส่เนื้อ ใส่ผัก ใส่ซอสนะคะ แล้วก็เข้าปากจ้า จิ้มนู้นด้วยจิ้มตาลหน่อยหน่อย
ชาวโร กินแล้วนะ น้ำมันติดปาก อร่อย สวยมากค่ะ มืดแล้วนะคะ คุณภาพของกล้องก็อาจจะสั่นๆหน่อย และเราก็จะขึ้นไปช้างเชิงกันจ้า คือจริงๆเราจะได้ขึ้นตั้งแต่ช่วง 4:30 เอ้ย 4 โมงครึ่งช่วง5 โมง 5 โมงครึ่ง แต่ว่าทีเนี้ยเพราะว่าอยู่ดีก็ฝนตก ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปหาอะไรกินก่อน ซึ่ง ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วเราก็อิ่มแล้ว เราพร้อมที่จะไปลุยขึ้นกระเช้า ที่นี่ เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ได้เวลา ไปต่อคิวค่ะทุกคน เราก็ต่อคิวไปเลยจ้า
2 hours later.
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นทำไมมือถือเขาเป็นสีขาว
สู้ๆ
ถ่ายไม่ได้อ่ะ
ใส่ได้แล้ว
少上了，上上去。
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ไปจ้าไว้ที่รักเราซื้อมาฐานสิ่งดีๆอะไรเงี้ยก็พอ
พี่อาร์ต ท้องเราสู้กัน
ตอนนี้เราก็ถึงช้างเชิงแล้วค่ะ เราก็เดินนะคะ จริงๆมันมีการแสดงโดรนด้วยแบบเป็นลูกต่างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าคนเยอะจัดเลยแบบไม่ได้อยู่ถ่าย คิดว่าข้างหน้าอาจจะมีมุมให้ถ่ายเห็นจุดโดรน ก็ยังไงเราไปดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปปีนก่อน บ๊ายบาย เนี่ย ถ้าไม่ใช่ตอนกลางวันอะเขาไม่ให้ขึ้น มันชัน
A few inches later.
นี้นะคะ เราถึงแล้วค่ะ ซึ่งคนเยอะมากๆไม่เห็นเลยเลย เห็นแต่คน เห็นแต่คนจ้า แต่อากาศดีมาก นี่คือสภาพคนนะคะทุกคน คนเยอะมากจ้า เดินไม่ไหว อย่าหาทำหัวชิงเด้อ
บางคน
ที่นี่คือต้องบอกว่า เขาให้ตู้ดีมาก
ให้ตู้ดี
เฮ้ย อันนี้เรียกโลรถนี่
ตรงนี้ใช่ไหมใหญ่มาก
บรรยากาศดี
อ๋อแบบทางนี้คืออะไรกลัวใช่ไหม
ไม่ได้กลัวหรอกไม่คุ้นกับคนแปลกหน้า
คือว่าอะไรเป็นแฟน
บอกเดินทางโดยสวัสดิภาพใช่ไหม
มันจะกัดได้อย่างเงี้ย เป็นผู้ชายด้วย
นี่คือบรรยากาศที่คนไม่อยู่นะคะ เราก็แบบ ว้าไม่รู้จะเดินเข้าไปข้างในได้ไหม แต่น่าจะได้ ถ่ายรูปกันจ้า บรรยากาศดีมาก เปลี่ยนเป็นคน
แล้วเขาไปอยู่
กลับแล้วนะ นี่ก็คือกำแพงเมืองจีน วันนี้เราก็กลับแล้วนะคะทุกคน มีความสุขมาก จริงๆกิจกรรมที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือมาเที่ยวทางเมืองจีน แล้วก็เดินเล่นในหมู่บ้าน ซึ่งในหมู่บ้านก็จะมีแบบ ของกินอะไรอย่างเงี้ย ซึมซับวัฒนธรรม ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ